เป็นยังไงบ้างคะทำไปหลายโปรแกรมเลยเจ็บไหมคะ
พี่หนิงไม่เจ็บเลยค่ะแล้วก็ดีมากๆคือก่อนหน้าเนี้ยต้องบอกเลยว่าตาลอะหา Pico เลเซอร์มาหลายที่คือแล้วคือในปทุมหายากมากๆค่ะแล้วพอมาเจอที่ YA Clinic เนี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยโล่งใจแล้วเพราะว่ามี Pico เลเซอร์ที่แบบที่เราอยากทำจริงๆอ่ะแล้วก็ได้ทำแล้วโอเคมากๆค่ะ
อืมแล้วการเดินทางเป็นยังไงบ้างคะ
มาที่นี่คือง่ายมากๆค่ะพี่หนิงก็คือปักหมุดตามที่พี่หนิงแจ้งอะค่ะมาที่ตลาดชัชวาลแล้วก็
อืม
ขับรถมาได้เลยตามหมุดคือทางมาง่ายมากๆ แล้วก็ตันอยากจะรบกวนพี่หนิงดูให้หน่อยค่ะว่าตันอยากที่จะแบบ ทำให้หน้ามันละมุนมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะเติมหรือว่าเราควรจะแบบทำอะไรเพิ่มดีคะ
แนะนำให้ฉีดเป็นตัวโบท็อกค่ะก็จะช่วยลดริ้วรอยด้วยนะคะขมวดคิ้วหน้าผากหางตานะคะแล้วก็สามารถฉีดลิปกรอบหน้าให้หน้าเรียวได้ด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อได้ด้วยใช่ไหมคะอุ้ยดีจัง
ใช่ค่ะ ถ้ายาคลินิกของเราก็จะใช้เป็นตัวนาโบตักนะคะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เห็นผลไว2-3วันก็เห็นผลแล้วแล้วก็อยู่ได้นานด้วยนะคะ
อ๋อตัวนี้ อ๋อ 2-3 วันก็เห็นผลแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็แนะนำให้เติมฟิลเลอร์ใต้ตานะคะกับขมับ
อ๋อดีจัง อ๋อตรงช่วงนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะก็ฟิลเลอร์ก็จะเป็นสารเติมเต็มค่ะช่วยปรับรูปหน้าได้ด้วยนะคะเป็นตัวนิวลามิดค่ะ
อืม อ๋อ
ตัวนี้ก็จะแบบสลายได้เองตามธรรมชาติเลยเนาะ
โอเคแล้วถ้าเกิดว่าอย่างสมมติว่าตาลอยากจะทำเนี่ยตาลจะต้อง คุยกับคุณหมอก่อนไหมคะ
แนะนำให้จองคิวเพื่อปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะ
อ๋อดีมากเลยค่ะงั้นเราไปจองกันเลยค่ะพี่หนิง